แล้วก็ทำหน้าที่ต่อเนื่องครับ ปัจจุบันตัวรถไฟทางวิ่งตรงนี้อยู่ที่จุดตัดพหลโยธินครับ
สี่รายการน่ะสร้างไว้เดี๋ยวพี่ใส่ราคาเอง
ทางด้านทิศใต้สถานีรถไฟสระบุรีครับท่านผู้ชม
ยูไนเต็ด
ตั้งแต่เดือนพฤษภาปี
หวาน
65 ครับ
ใช่ใช่
กำลังจะถึง
โอเค
เดือนพฤษภา ปีนี้ครับ 2 ปีแล้วครับ
จะเอา
ยังทำงานไม่หยุดนะครับ เราไปดูภาพมุมสูงครับ
ไอ้แฝดไอ้นั่นอะจะรู้ว่าสามารถ 300 ไม่ห่วง
ก่อนถึงถนนหมายเลข 362 ครับ
แต่สีแล้วมีแวว
ทางวิ่งรถไฟความเร็วสูงครับ มาจน
แม่งเงาแล้วแม่งเริ่ม
นะ
เข้าเขต
เผาแล้ว
ไม่
สถานีฝั่งทางด้านทิศเหนือครับตรงนี้
แอปที่เห็นคือ
มันติดหูไหม ติดแล้วล้างออกง่าย
ครั้ง
ถนน
ใช่ไหม
ที่แล้วไม่ครั้งที่แล้วไม่ติดนะ
หมายเลข 362 นะครับ วงแหวนสระบุรีเชื่อมกับพหลโยธินครับ
แต่ครั้งนี้ไม่รู้ ครั้งที่แล้วพี่ล้างพี่มันไม่ติดเลยนะ
ก่อนถึงสระบุรีเลี้ยวขวาได้เลยนะครับ
มันก็ถูออกใช่ไหม
เออ
ถ้าใคร
แต่ครั้งนี้ไม่รู้
คุ้นๆเดินทางเส้นนี้ประจำครับท่านผู้ชม มุมด้านล่างขวาเป็นกราฟิกนะครับ แบบสถานีครับ
กัดหูหน้า
กราฟิกสีแดงกระพริบคือทางเข้าหลักนะครับ
อ้าวมึงใส่เองเหรอ
ส่วนภาพด้านบนครับท่านผู้ชม
ใช่กูลง story กูต้องวางข้างๆกู
แบบสถานีครับ จุดที่รถไฟเรานั่งผ่านครับ
นี่
แล้วก็กินพื้นที่แนวกว้างครับจากแนวรถไฟครับไปด้านขวาอีกประมาณ
หยดแล้วพี่ บนหัวซ้าย
1 กิโลเมตรเศษๆครับท่านผู้ชม
จะหยดจะหยดมันจะหยด
พื้นที่แสดงเขตเวนคืนนะครับ นี่คือแบบสถานีรถไฟความเร็วสูง
กูทำไม
อะไร
สระบุรีครับ เราข้ามถนนหมายเลข 362 นะครับ วงแหวนสระบุรี คือจากด้านขวาไปด้านซ้ายเนี่ยจะเจอโรบินสันแล้วก็ไทยวัสดุนะครับ เนี่ยครับงานก่อสร้างที่จะต้องหล่อ segment ที่หน้างานนะครับ
อันนี้มันเพลงใหม่เหรอ เขียวคาราบาวไม่ใช่เทียรี่
Turnout Beam นะครับ รูปแบบงานก่อสร้างที่มีนั่งร้านอยู่ครับ
ไม่เพลงเก่านะ
มันไม่น่าติด
ด้านบนก็จะเป็น
บอก
แบบเทคอนกรีตครับ
ข้างกล่องมันบอกว่า
ก็
ไม่แนะนำปิด
ไม่เคย
แสดงว่าไม่ติด
มี
โดยเฉพาะ
จำนวน
เปลี่ยนสีผมเฉย
3 เสานะครับ 3 เสาจาก
นี่ไง
ๆเปลี่ยนสีผมที่เรากัดสีแล้ว
ซ้ายไปด้านขวาครับ ชานชาลาครับ
ใช่ นี่ไงผลิตภัณฑ์
ชานชาลาตรงกลาง
ไม่แนะนำสำหรับปิดผมขาว
ทางวิ่ง 4 ทางวิ่งนะครับ รถไฟความเร็วสูงอยู่ด้านบนสุด
อย่างพี่ก็ไม่ต้องใส่
คือเคมีไม่เข้าใจ
ส่วนชั้นที่ 3 เป็นชั้นจำหน่ายตั๋วรถไฟความเร็วสูงนะครับแล้วก็พื้นที่
ไม่ติดผมขาวไม่มีประโยชน์สำหรับพี่
นี่ไง
พักคอย
อ๋อ
ชั้นที่ 2 ครับเป็น
เคยมันเป็น
เหมือนรอบ
ชั้นจำหน่ายตั๋ว
เกมเหล้า
ที่
รถไฟทางไกลครับแล้วก็เปลี่ยน
แล้วพี่ใส่ก็ไม่ติดนะ เออ
แต่มันซื้อเอง
รูปแบบการเดินทางครับจากรถไฟทางไกลไปรถไฟความเร็วสูง
เนี่ยใส่เอง
ใส่ตู้เย็นไว้ตั้งนานนมแล้วก็ทิ้งไป
ส่วนชั้นล่างสุดเป็นชั้นรถไฟทางไกลครับที่เราเห็นชานชาลาตอนที่เรานั่งรถไฟมาครับสำหรับทางเข้าหลักสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีมี
ปีละครับเหรอ
4 ช่องจราจรนะครับเขตทางอยู่ที่
ดำแล้ว
30 เมตร พื้นที่จอดรถได้ 116 คันครับ มีทั้งที่เป็นรถคนส่วนบุคคล
คนละตัวตัวเดียวกัน
70 คัน รถพนักงาน 33 คันครับ แล้วก็มีรถผู้พิการมาด้วย
อ้าวเล่นเบอร์จีเฉยเลยกู
นอกจากนี้ครับ ระบบขนส่งสาธารณะครับ มีลานจอดรถไว้ให้โดยเฉพาะครับ แล้วก็มีรถเช่าด้วยครับท่านผู้ชม ที่เราเห็นอยู่นี่คือตัวรถคานทางวิ่งนะครับ จุดที่ เรานั่งรถไฟแล้วก็ทิ้งภาพไว้ครับเมื่อสักครู่
เอ
ส่วนด้านนอกสุดนั่นก็คือทางลงนะครับ ทางลงศูนย์ซ่อมบำรุงสระบุรีนั่นเอง ศูนย์ซ่อมบำรุงมีอีก 2 จุดนะครับ
อยู่เลย
จำไว้หน่อยไม่ติด
ศูนย์ซ่อมบำรุงใหญ่คือเชียงรากน้อยอยู่ที่ปทุมธานีครับแล้วก็อีกที่หนึ่งคือศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยที่สาขาจังหวัดนครราชสีมา
ใช่ไหม ถ้าติดมันก็เป็นคราบนะ ไม่ติดไม่ติดไม่ติด พอดันติดติดเสร็จแล้ว
ตอนนี้ผมเปิดภาพให้เห็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ของตัวสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีครับ
ไม่เห็นรู้
ด้านขวามือก็คือคลองเพรียว
เขาเห็นติดแล้ว
อีกสักครู่ผมจะหยุดภาพให้เห็นจุดต่างๆ
อยากมีส่วนร่วม
ผมว่ามันไม่ติด
นะครับเข้าสู่ตัวสถานีสระบุรีครับท่านผู้ชม
น่าจะเฉพาะ
นี่คือจุดไฮไลท์สัญญาที่
ทางสิ
4-7 เลยนะครับสถานีรถไฟความเร็วสูง
เคยลงไปยัง
ตรงนี้ผมหยุดภาพไว้นะครับแสดงตำแหน่งต่างๆครับ
เคยลงไปยัง
เข้าสู่ตัวสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีครับ ถนนมิตรภาพครับ ขวามือสุดโรบินสันไทยวัสดุ
เคยลงไปยัง
แล้วก็ถนนหมายเลข 362 เรามาดูกราฟิกคู่ขนานนะครับท่านผู้ชม
เคยลง ลงบ่อยๆมาก
จุดที่เราเข้าสู่สถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีครับ
ลงเลย
จากถนนหมายเลข1พหลโยธินครับ หลังจากนั้นครับเลี้ยวเข้าวงแหวนสระบุรีครับ
บีเดินด่าเลิกด่าแล้วไม่เอาไม่ลง
362 มาจนถึงจุดนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ
ดีไหม
จากถนนมิตรภาพครับวิ่งมาจากมวกเหล็ก
เฮ้ยอย่าเพิ่งหลับดิเฮ้ย
วนขวาครับ
เคยมีไหม
เข้าไทยวัสดุครับ
ร้อน
แล้วก็ถึงตัวสถานีเลย
ร้อนยัง ร้อน
ส่วนอีกด้านหนึ่งครับ
ร้อน
อีกด้านหนึ่งจากพหลโยธินฝั่งทางด้านทิศเหนือครับ
แค่นี้
มาจากลพบุรี
เฮ้ย
เราวิ่งมาเจอถนนหมายเลข 362 เช่นกันครับ
ทำยังไงให้มันไม่ลืมลง
วนซ้ายเข้ามาครับ นิดเดียวก็ถึงแล้วครับท่านผู้ชม
ทำยังไงให้มันไม่ขาด
แล้วก็สุดท้ายครับ จากในเมืองครับ หรือว่าสระบุรีเลี้ยวขวาครับ เจอโรบินสันครับ
นี่นะ
เราเลี้ยวซ้ายครับ แล้วก็ถึงตัวสถานีเช่นกันครับท่านผู้ชม การเดินทางมาสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีนั้นถือว่าเป็นจุดที่ง่ายมากๆครับ พื้นที่โดยรอบกำลังถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ คาดว่าอีกไม่เกิน
ไม่ลงจริงใช่ไหม
4-5 ปีครับ บริเวณพื้นที่โดยรอบสถานีสระบุรีนั้นจะต้องเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนครับ
แต่แรก ทำไมมันไม่ลงเลยแต่แรก แต่ แรกไม่ลง
นี่คือภาพมุมสูงสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีที่ผมนำมาฝากครับ
ไอ้บีเขียนอะไร
เดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟกันต่อนะครับ
ยังไม่กี่นาที
อยากลงไม่ลง
บริเวณตรงนี้เป็นโค้ง
มีวิธีทำให้มัน
ไม่ใช่
ทางด้านทิศเหนือครับ
ไปบอกเขา
โค้งตัวนี้เป็นโค้ง S นะครับ โค้งซ้ายก่อนครับ หลังจากนั้นเราจะเจอคลองเพรียวครับ
20 30 นาที
งานก่อสร้างบริเวณตรงนี้นั้น
ชิว นั่ง
จะต้องหล่องานสะพานขึ้นแบบมาที่หน้างานนะครับ
อยากส่งเลย มือครบแล้ว เนี่ยส่งเลย
เราข้ามสะพานคลองเพรียวครับ
มาก
ใส่เข้ามาดู
จุดนี้ครับเริ่มยก
เอา
segment เมื่อเดือนเมษายนครับปีที่แล้ว
รองทรง สูงก็ได้ครับ รองทรงสูง
ภาพขวามือ 2565 นะครับ ช่วงที่เข้าหน้างานใหม่ๆครับตรงนี้
แต่รองทรงสูงใช่ไหมจำไม่ได้
ตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วนะครับ ระยะทางวิ่งตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 7 กิโลเมตรเศษๆครับ ยกเสร็จหมดแล้วนะครับ ยกเสร็จไปเมื่อธันวาคมครับ ปีที่แล้ว เราเข้าสู่สถานีรถไฟสระบุรีครับ ปัจจุบัน ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามมาจนถึงนาทีนี้นะครับ คลิปนี้ไม่ได้ยาวมากนะครับ น่าจะประมาณ 30 นาทีได้ เข้าสู่สถานีสระบุรีครับ สรุปสัญญาที่
นอนกับแบตหมด
4-7 กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความชัดเจน เริ่มต้นที่สถานีรถไฟชุมทางแก่งคอยครับ ติดกับตัวสถานีทางด้านทิศใต้ครับ ตัวนี้มีทางวิ่งอยู่ 2 ทางวิ่งนะครับ 2 ตัวยก เริ่มต้นเดือนตุลาคมปีที่แล้วครับ แล้วก็เดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองครับ สถานะก็ยังต่อเนื่องอยู่ มาที่ลายสีเหลืองครับ โค้งทางด้านทิศใต้สถานีรถไฟชุมทางแก่งคอยครับ ทางแยกประสานตะวันออก ตัวยกทางวิ่ง 2 ตัวยกเข้าหากันนะครับ ตัวหนึ่งเดือนสิงหาปี 65 ครับ แล้วก็เดือนตุลาปี 65 เสร็จไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วครับ ปีเศษๆต่อเนื่องมาเลยนะครับ ตามลายสีแดงครับ ตั้งแต่ถนนหมายเลข 3188 ครับคุณผู้ชม ผ่านหน้าสถานีรถไฟชุมทางหนองบัวครับ จบที่บริเวณตลิ่งชันครับ เสร็จไปเมื่อสิงหาคมปีที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นครับ ผ่านสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีมาครับ ก็เป็นทางวิ่งครับ ทางวิ่งก่อนถึงตัวสถานีสระบุรีนั่นเองครับ ตรงนี้จะมีอยู่ 2 ช่วงตามลายสีเหลืองนะครับ เสร็จไปเมื่อธันวาคมปีที่แล้วครับ หลังจากนั้นครับ ยกต่อเนื่องถึงช่วงที่ 2 ครับ เสร็จธันวาคมปีที่แล้ว และกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ ถึงจุดตัดพหลโย